สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเล็กมี1คันค่ะที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะก็จะเป็น Porsche Carrera 911 ที่จอดอยู่ตรงข้างเล็กนี่เอง คันนี้เลยค่ะบอกได้เลยว่าทั้งสวยแล้วก็ออปชั่นดีค่ะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูว่ามีอะไรกันแต่ก่อนอื่นนะคะต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ Porsche Carrera เนี่ยปรับราคาเพิ่มขึ้นถึง 910,000 บาทเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรายังพอมีรถที่ in stock อยู่บ้างนะคะเผื่อว่าถ้าใครสนใจเนี่ยก็ ลองเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ และคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับสี GT Silver Metallic ค่ะซึ่งบอกได้เลยว่าสีสวยเด่นแล้วก็คลาสสิกมากๆเลยนะคะแล้วก็มาในส่วนของตัวออปชันค่ะคันนี้นะคะก็จะมีตัวไฟหน้า Matrix LED ค่ะซึ่งเป็นไฟหน้าแบบตัวท็อปเลย นะคะแล้วก็คันนี้ก็คือจะดีอย่างตรงที่ว่า ไฟเนี่ยก็จะช่วย ลดแสงในกรณีที่มีรถสวนเข้ามานะคะก็จะทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยปลอดภัยมากขึ้นค่ะ และในส่วนของตัวล้อนะคะคันนี้ก็จะให้ล้อหน้า 20 นิ้วนะคะเป็นลาย RS Spider นะคะแล้วก็ด้านหลังค่ะจะเป็นล้อขนาด 21 นิ้ว ก็จะเพิ่มในเรื่องของ traction ทำให้การขับขี่เนี่ยดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ดุมล้อนะคะก็ยังเป็นโลโก้สีด้วยนะคะ มาต่อที่ด้านหลังค่ะคันนี้นะคะจะเป็นไฟท้ายแบบรมดำค่ะก็จะตัดกับสีเงินสวยมากๆเลยพร้อมกับตัวโลโก้ตัวนี้ก็ config มาเป็นโลโก้สีดำนะคะ รวมถึงปลายท่อค่ะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะก็เป็น Sport Exhaust นะคะใส่เข้ามาด้วย เดี๋ยวพามาดูภายในกันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะนี่เลยคันนี้นะคะเบื้องต้นเนี่ยตรงพวงมาลัยนะคะก็จะเป็นพวงมาลัย GT Sport Steering Wheel ค่ะพวงมาลัยจะเป็นหมุดน็อตแบบนี้ก็คือให้ความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากๆพร้อมกับตัว Sport Chrono ที่มีมาให้อยู่แล้วนะคะด้านหน้าเลยค่ะ รวมไปจนถึง ตัวเบาะนะคะ อันนี้เลยส่วนเบาะเนี่ยจะให้เป็นเบาะ Sport Seat Plus ก็ทรงเป็นทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากๆเลยพร้อมกับ ตัวโลโก้ปั๊มหัวหมอนโลโก้ Porsche นะคะ หลังคานะคะซันรูฟ นะคะก็มีตัวนี้ให้ด้วย และนะคะยังมีในส่วนของตัวออปชันที่เป็นตัว Lane Change ค่ะในกรณีที่เปลี่ยนเลนเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะตรงนี้ที่เตือนเราไม่ให้ออกจากนอกเลนด้วย แล้วก็นี่เลยก็ยังมีตัว เครื่องเสียงตัวนี้เป็นเครื่องเสียงตัว Bose นะคะก็ให้กำลังวัตต์ที่ดีมากๆอยู่แล้วค่ะ ตัวกับบันไดก็เป็น สีเงิน 911 Carrera แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านนอกอีกนิดหนึ่งตัวนี้ยังไม่ลืมในส่วนของตัว Entry and Drive นะคะ ก็มีกุญแจก็สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ ล็อกเพื่อล็อกรถแบบนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ก็ยังมีคันอื่นๆอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Carrera Carrera S นะคะ หรือว่า GTS 4S ต่างๆเนี่ยก็ยังมีอีกหลายโมเดลเลยนะคะ ให้เลือกกันสำหรับใครนะคะที่สนใจจองก่อนที่ราคาจะขึ้นนะคะ แล้วก็รับรถได้เลย ก็สามารถติดต่อเล็กจากช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย